เราเห็นด้วยให้รัสเซียเนี่ยถอนกำลังออกจากยูเครน ซึ่งอันนั้นก็เป็นการลงคะแนนซึ่งเหมาะสมถูกต้องนะครับ แต่เรา abstain ในกรณีที่มันมีโหวตอันนึงที่อเมริกาโดนด่าโดนด่า ซึ่งเป็นโหวตซึ่งไม่ยอมประณามการบุกรุกรานยูเครนของรัสเซีย ซึ่งโหวตนั้นอเมริกาเนี่ยดันไปโหวตเหมือนกับเบลารุสและก็เกาหลีเหนือ ซึ่งเข้าใจว่าโหวตนั้นเนี่ยเราแค่งดออกเสียง ก็คือว่าอเมริกาเนี่ยยังสู้ไทยยังไม่ได้เลยอะเอาง่ายๆนะไทยเรายังเป็นกลางกำลังดีในเรื่องนี้ อเมริการอบนี้ทรัมป์รับใช้รัสเซียครับ ของเราเนี่ยไอ้ไอ้ที่เรางดออกเสียงในเรื่องนั้นน่ะถูกแล้วใช่ไหม เพราะเราพยายามเป็นกลางระดับหนึ่งแต่เราก็เรียกร้องให้รัสเซียนั้นถอนกำลังออกจากยูเครน แต่ว่าอเมริกาดันไม่ประณามรัสเซียเลยในรอบนี้กับการรุกรานครบรอบ สาม ปี ซึ่งขนาดไทยเนี่ยเรายัง abstain อ่ะเรายังงดออกเสียงเฉยๆอ่ะนะฮะซึ่งไทยเรายังมีเหตุผลไง เรายังต้องการรักษา image ของความเป็นกลางเล็กน้อยในบางเรื่อง แต่ว่าเราก็ต้องการให้รัสเซียยุติการปฏิบัติการในการสู้รบเช่นเดียวกันนั่นของไทยที่ลงคะแนนของไทยมันมีเหตุผลไง ของอเมริกาไม่มีเหตุผลเลย เพียงเพราะว่าแค่ทรัมป์เนี่ยเป็นลูกสมุนปูตินไปแล้ว มันเป็นอย่างนี้นะจริงๆคือมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วไงคราวนี้ก็จะทำอย่างไงต่อ คือเขาจะเอาทรัมป์ออกยังไง ไม่คือคุณวันเชโดเขามีหลายมติฮะเขามีหลายมติ บางอันเรางดออกเสียง บางอันเข้าใจว่าเราเห็นด้วยกับการให้ยุติสงคราม คือไทยไทยเราเห็นด้วยกับการให้รัสเซียถอนกำลังอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ร่วมประณามรัสเซีย แต่เราก็ไม่ได้ร่วมเชียร์รัสเซีย แต่ว่าของอเมริการอบนี้ไปโหวตในแบบที่อยู่ฝั่งรัสเซียเลย คือไม่ได้งดออกเสียงด้วยซ้ำไป แล้วก็ไม่ได้ประณามด้วยผมเข้าใจว่าเราไม่ได้เห็นด้วยนะที่รัสเซียรุกรานยูเครน เราแค่งดออกเสียง คือจริง ๆ แล้วประเทศไทยอ่ะเรามีความสัมพันธ์พิเศษทางด้านความมั่นคงกับสหรัฐ แล้วก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามันมีความพยายามโดยผู้ซึ่งจะอยู่ล้อมรอบอำนาจนำในยุคนี้ที่จะเปลี่ยนให้ไทยเนี่ยมีความสนิทสนมใกล้ชิดกับทั้งจีนและรัสเซียมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นการต่อสู้อยู่ณเวลานี้ในเมืองไทยโดยที่เป็นสิ่งที่คุณจะไม่ได้เห็นสื่อสารมวลชนรายงานให้ทราบนะฮะแต่ว่ามันมีความพยายามที่จะล็อบบี้อำนาจนำก็คือมีความพยายามในการล็อบบี้ hegemonic power ในประเทศไทยอยู่ ให้สลับขั้วไปจับกับรัสเซียแล้วก็จีนมากยิ่งขึ้น ในเวลาที่จริง ๆ แล้วความมั่นคงในระดับภูมิภาคเนี่ยยังพึ่งพาอาศัยร่มเงาของสหรัฐอเมริกาอย่างมาก คราวนี้ปัญหาของของไทยในประเด็นนี้บังเอิญมันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทำเนียบขาวซึ่งอยู่ใต้รัสเซีย ผมเชื่อว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในวันนี้เป็นสถานการณ์ชั่วคราว ก็คือว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ยอเมริกาก็จะหลุดพ้นจากยุคทรัมป์แล้วก็จะเป็นฝ่ายความมั่นคงเข้ามาคุมอำนาจในแบบที่ไม่ได้อยู่ใต้เครมลิน ส่วนไทยเนี่ยณเวลานี้เป็นการชักเขย่อกันไปมาในการแย่งชิงอำนาจ ในการโน้มน้าว hegemonic power นะมีฝ่าย pro รัสเซียซึ่งพยายามที่จะเป็น elite อยู่ แล้วก็มีมีฝ่าย pro จีน มีฝ่าย pro ยู เอส ซึ่งอเมริกาในยุคก่อนหน้านี้ก่อนเปลี่ยนผ่านเนี่ยเราชัดเจนว่าเรา pro ยู เอส นะครับแต่ตอนนี้มีความพยายามที่จะล็อบบี้ให้เป็นเช่นอื่น และยังเป็น fight อยู่ณเวลานี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ติดตามมันต่อไปนะฮะ